อยากเรียนนวดหน้ายกกระชับ อยากทำเป็นอาชีพ แต่ไม่มีเวลามาเรียน แล้วก็อยู่ต่างประเทศจะทำแบบไหนอย่างไรดีคะ วันนี้ธัญเปิดคอร์สสอนทางออนไลน์แล้วค่ะ บอกเลยว่าทุกรายละเอียดส่งตรงให้กับลูกศิษย์ทุกขั้นตอน เราจะเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่การเรียนเช็คเครื่องสำอางทำความสะอาดผิวหน้า การสครับผัดเซลล์ผิว การนวดกดจุด การเดนน้ำเหลือง และก็ยกกระชับปรับรูปหน้าลดเลือนริ้วรอย ทุกอย่างที่ธัญพูดมานะคะ แบ่งเป็นทุกขั้นตอนให้คุณเนี่ยเรียนได้แบบง่ายๆ เวลาไหนตอนไหนที่คุณสะดวกคุณก็สามารถมาเรียนได้ถ้าเรียนไปแล้วไม่เข้าใจจะทำยังไงดีคะครูบอกเลยค่ะว่าเรามีให้คุณนะคะ เข้าเรียนคอร์สแบบสดๆ ตอนที่คุณครูเนี่ยขณะการสอนบรรยายอยู่ด้วย เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจตรงไหนแบบไหนท่าไหน คุณสามารถสอบถามได้เลยค่ะ ไม่เข้าใจเรามีไลน์กลุ่มค่ะ คอยให้คำแนะนำปรึกษา หลังจากเรียนไปแล้ว เรายังไม่ปล่อยผ่านค่ะ เรายังมีให้คุณเนี่ยส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าการนวดของคุณเนี่ยถูกไหมวางมือถูกหรือเปล่า เพื่อให้คุณนำไปประกอบวิชาชีพได้จริง และถ้าหนูสมัครเรียนเนี่ยหนูไม่มีอุปกรณ์เลยค่ะ หนูจะทำยังไงคะ ทางธัญญานีของเรานะคะ ส่งตรงอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหัวหุ่นและชุดผลิตภัณฑ์ครีม ส่งตรงมาให้คุณเนี่ยได้ฝึกเรียนแล้วก็ได้ฝึกปฏิบัติไปเลยค่ะ เรียนจบผ่านการทดสอบของเราจะได้รับใบประกาศนะคะ ว่าเรียนผ่านแล้วสามารถนำไปประกอบวิชาชีพสร้างรายรับได้เลยค่ะ